สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับหมีซี๊ดครับวันนี้นะครับหมีซี๊ดทำเมนูเป็นไก่ย่างในกระทะนะครับกินกับผักกาดขาวผัดแบบกิวๆหอมๆนิดนึงนะเดี๋ยววันนี้เราจะมากินเมนูนี้กันเป็นเมนูปิ้งย่างแบบไทยๆนะครับวัตถุดิบก็มีแค่2อย่างก็คือไก่แล้วก็ผักกาดขาวนี่อ๋อไม่ใช่มี2อย่างมีอีกอย่างหนึ่งอันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้แบบไทยๆครับทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะมากินกับน้ำจิ้มอันนี้ มันต้องเป็นเมนูที่อร่อยมากแน่ๆเลยเดี๋ยวเรามาทำการแกะจิ้ม โอ้ ย กลิ่นหอมมากๆ มีน้ำแข็งด้วยนะครับเดี๋ยวเราเตรียมน้ำแข็งไว้ก่อนดีกว่า เรียบร้อยครับน้ำเย็นได้ละ จะบอกว่าไก่ที่หมีซีดเอามากินเนี่ยนะครับหมีซีดหมักด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็พริกไทยนะ แต่ว่าตอนล้างเพื่อนๆล้างให้สะอาดนะครับ อันนี้ซื้อมาจากตลาด ผักกาดขาวก็ล้างด้วย น้ำเกลือ น้ำที่ใส่เกลือลงไป ไก่ น่ากินมีข้าวสวยด้วย นี่ข้าวสวยของหมีซีด เป็นเมนูที่ งบประมาณไม่แพงมากนะครับ แต่ว่ารับประกันความอร่อยเลย อร่อยมาก มีความเผ็ดของน้ำจิ้ม อร่อยฟินมากเลยครับ กินต่อ โอ้ยเผ็ด แต่มันอร่อยมากเลย จะบอกว่าตอนนี้ลิ้นของหมีซีเป็นร้อนในอยู่นะครับ แล้วแบบเจอน้ำจิ้มเผ็ดๆเข้าไปอ่ะ โอ้โห เหงื่อแตกเลยเนี่ย โอ้แซ่บมากๆเลยทุกคน เป็นปิ้งย่างแบบไทยที่แบบแซ่บมากๆเลยอ่ะ เหงื่อแตกเลยอ่ะ ดูดิ เผ็ดมากๆทุกคน น้ำจิ้มอย่างเผ็ดเลยอะ แต่อร่อยนะ เอ้ย ลิ้นแดงเลยอ่ะ โอ้ น้ำแข็งหมดแล้ว ต้องกินน้ำเปล่าแล้ว ต้องกินน้ำธรรมดาแล้ว โอเคครับตอนนี้ใกล้จะหมดแล้ว ไม่เคยกินเผ็ดโชว์ใครขนาดนี้เลยนะ สุดยอด <coughs> ไม่ได้ acting อะทุกคน ดูลิ้นเด็ แล้วเป็นร้อนในอยู่อะ จะหมดแล้ว ผักกาดขาวอันสุดท้ายแล้ว หมดแล้ว เผ็ดมาก ปล่อยลมเผ็ดออก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปนะครับเป็นการกินปิ้งย่างแบบสไตล์ไทยๆนะครับวัตถุดิบหลักก็มีแค่2อย่างมีผักกาดขาวแล้วก็ ไก่ที่เราเอาไปปิ้งในกระทะนะครับ หวังว่า คลิปนี้คงจะถูกใจเพื่อนๆกันบ้างนะครับยังไงก็ขอกดไลค์กดแชร์ให้กับหมีซีดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหมีซีด กินเผ็ดไม่เก่งนะครับแต่ว่าก็อยากจะมากินให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าจริงๆแล้วก็สามารถทนได้อยู่นะครับแต่ดูแบบเหงื่อลิ้น แดง จะร้องไห้อยู่แล้วตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed Cafe ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับฝากติดตาม IG ด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ